สวัสดีครับในมหากินอาหารใต้ครับอยู่ ที่ ด่านช่างโนนสูงครับ ครับสติสองปีมาครับ ก็อาหารใต้มีหลากหลายครับเป็นอาหารใต้ที่ อาหารร้านค่อนข้างใหญ่
เอาร้อยยี่สิบ
มีแกงอะไรบ้างเนี่ยแกงส้ม
อันนี้อันนี้แกงส้มจ้ะ
อันนี้อะไร
เทโพ
เทโพ
อันนี้พะแนงหมู
แกงหมูอันนี้ล่ะ
อันนี้แกงเนื้อ
แกงเนื้อ
จ้ะอันนี้ไก่ต้มขมิ้นจ้ะ
ไก่ต้มขมิ้น
อันนี้ต้มข่าไก่ พะโล้อันนี้ไตปลาจ้ะ
เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะ
จะโมงถึงจะโมง
อ่าตั้งแต่เจ็ดโมงถึงบ่ายสามโมง
เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ไม่หยุดเลยเนี่ย
เสาร์อาทิตย์ไม่หยุดเลยค่ะ
เนี่ยอาหารจานเดียวจากบาทไม่ถึงกับข้าวอย่างเดียว
จานเดียวสี่สิบราดสองอย่างห้าสิบจ้ะ
ห้าสิบบาทตอนนี้ก็อยู่ก็ตุ๊แต่บริเวณไหนอยู่บริเวณไหน
อ่า อ่าอยู
ติด่
ติดติดด่านช่างค่ะ
ด่านช่าง ด่านโนนสูง
เอา
ตรงขามเมืองทองเนาะ
เลยด่านช่างมานิดนึงตรงข้ามกับ
มานิดนึงครับ
เอ่อบางจากบันดาล
อืม ปีเปิดมานานยังเนี่ยจักปีแล้ว
เปิดมาเก้าปีกว่าแล้ว
เก้าปี นี่มาแวะกินครั้งแรกมีกาแฟได้นี่เห็นติดกาแฟ
กาแฟสดก็มีจ้ะ
กาแฟสดก็มีโอเควันนี้ก็มาชื่อร้านอะไรลูก
ข้าวแกงปักษ์ใต้ท้ายสำเภา
ข้าวแกงปักษ์ใต้ท้ายสำเภาโอเคครับสนใจก็มาซื้อมาหามากินเปิดเช้าตั้งเช้าถึงบ้านบ่ายเท่าไหร่นะไปสอง
ประมาณบ่ายสามโมงจ้ะ
ไปสามก็ก็คงจะหมดแล้วเนาะก็แต่ว่าทำกับข้าวหลายอย่างแต่คนเอ่อมามากินบ่อยๆเนืองๆใช่ไหม
จ้ะ
ก็มีผักสดให้
มีน้ำพริกน้ำพริกกะปิกับผักสดฟรีจ้ะ
อืมโอเคครับวันนี้ก็ ชื่อน้องอะไรอยู่น้องอะไร น้องอะไรน้องอะไร
อ่าน้องเก้งครับ
น้องเก้งครับสวัสดีครับติดตามไหมครับอร่อยครับอืมผมเพิ่งมาครั้งแรกครับเก้าปีเพิ่งมาครั้งแรกครับสวัสดีครับ ครับ อ่าสวัสดีครับ